นะครับไหนๆก็ล่าไม่ได้แล้วซื้อเปิดแม่งเลยนะฮะกุญแจไม่ได้ใช้เลย <laughs> กุญแจซื้อมาไม่ได้ใช้เสียใจนะฮะมาดูกันนะครับ เฮ้ย epic ปะ ดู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 กันนะ epic ครับทุกคนโอ้โหโอกาส drop สองเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ผมทำได้นะครับผม โอเคนะครับผมว่าจะเก็บไว้ สวัสดีครับทุกคนผมติ๊ก TokenGaming นะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับเกม Morning Moon Village กันนะอ่าล่าสุดนะครับได้มีการปิดเซิร์ฟเวอร์ไปแล้วนะครับผมช่วงเย็นๆนะครับตอนนี้ก็ได้เปิดแล้วนะครับก็ได้มีการอัปเดต patch เข้ามานะก็มันมีอะไรกันบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยแล้วกันนะครับตรงนี้นะครับล่าสุดก็เป็นจะมีพวกป้ายโฆษณาประกอบฉากนะครับผมแต่เราสามารถคลิกเข้าไปดูได้นะเห็นไหมครับอ่ามันคือป้ายโฆษณานะครับผมที่เรียกว่าป้าย Plan B นะครับผมที่เราสามารถนะครับ สแกนบาร์โค้ดรับเหรียญ บี เอ็น เค ได้นะครับผมก็อยู่ข้างบ้านเลยครับสะดวกเลยนะครับตอนนี้นะ <laughs> อันนี้หยอกกันนะครับผมขำๆกันนะโอเคแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปดูเลยแล้วกันนะครับว่ามันมีอะไรอัปเดตกันมาบ้างนะครับหลักๆคือเกี่ยวกับ ระบบเคลมนะครับผมมันคืออะไรเดี๋ยวค่อยไปดูนะตรงนี้มาดูที่ลุงเมเยอร์ก่อนนะครับผม เห็นไหมครับมันจะมีกุญแจ silver ขายนะครับผมที่ผมเคยทำคลิปก่อนหน้านี้ไว้นะครับ ก็เป็นอย่างที่ผมคิดเลยนะครับ ในราคา ศูนย์จุดห้า ลูมินะครับตรงนี้สามารถซื้อมาเก็บติดตัวได้เพื่อเอาไว้ในการเปิดกล่องลุงนะครับผมเป็นกล่องสีชมพูนะครับมันคือกล่องไอ้นี่นะฮะเป็นที่เอาไว้ drop เศษอัญมณีนะครับ พอเราไขกุญแจในกล่องนั้นอ่ะเราจะได้เป็นหีบติดตัวมานะครับทุกคนเราสามารถมาเปิดได้อีกทีหนึ่งหรือเอาไปขายในเมกาแลนด์ก็ได้นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ซื้อกุญแจติดไว้ก็ดีนะครับเพื่อที่แบบว่าเวลาเราเจอแล้วเราจะได้ไม่อึดอัดนะฮะ นะครับก็ห้าลูมินะครับผม เอ็น พี ซี มาที่ด้านะครับผมก็ยังไม่มีอะไรอัปเดตเข้ามานะ ส่วนอ่าคายนะครับผมตรงนี้ก็ยังไม่มีอะไรอัปเดตแต่ว่าเจ้าคายเนี่ยเขาจะรับซื้อ เศษอัญมณีด้วยนะครับทุกคน แต่ผมแนะนำนะครับว่าให้เก็บเศษอัญมณีก่อนนะเพราะว่าไม่คุ้มแน่นอนครับเจ้านี่มันน่าเลือดนะฮะก็ตัดราคาแบบ และอย่างหนึ่งอ่ะราคาอัญมณีเราสามารถเอาไปปั่นนะ ปั่นราคาในเมกาแลนด์ได้นะครับผมแบบ บางทีเนี่ยในอนาคตข้างหน้านะครับเจ้าแร่พวกนี้มันสามารถเอาไปรวมกันได้นะครับทุกคนมันเอาไปรวมกันเสร็จแล้วมันก็จะกลายเป็นแร่ชิ้นใหญ่ใช่ไหมเราสามารถอาจจะเอาไปทำอาวุธในอนาคตก็ได้นะครับแล้วช่วงนั้นอ่ะคนเขาต้องการมากตลาดต้องการสูงราคามันก็จะขึ้นไปตามไอ้เนี่ยความกาวของแต่ละคนนะครับผมคือความต้องการมันสูงทุกอย่างก็ราคาขึ้นนะครับเจ้าคายนี่เขารับราคาฟิกนะฮะมันจะถูกมากอย่าเที่ยวไปขายนะครับผม มาดูกันนะครับว่าไก่จะเลิกหายหมุนหรือยังนะเวลาเราข้ามป่าอ่าเข้าไปในป่านะครับปกติมันจะหมุนนานมากนะเรามาดูกันนะครับผม อ่าชัดเจนนะครับว่ามันยังหมุนอยู่นะครับผมแต่ตรงนี้ไม่ต้องตกใจนะครับผมมันเหมือนกับเปิดอ่าระบบฟรีซนะครับผมเปิดเหมือนเปิดช่องอ่ะอ่าให้เรานะครับทำการแบบอ่า ฟาร์มป่าเนี่ยแล้วเราก็เก็บของเข้ามาในฟรีซใช่ไหมครับ ตรงนี้คือการเข้าครั้งแรกเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้แหละนะครับมันจะโหลดนานนิดนึงนะครับผมแต่หลังจากนี้ไปนะครับทุกคนนะครับเข้าออกป่านะครับเร็วมากครับเร็วกว่าหนึ่งวิเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นะเดี๋ยวเรามาทำให้เข้าใจกันแล้วกันนะฮะบางทีพูดไปอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับผม มาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมขอหากล่องกันนะครับอ่าย้ำนิดนึงนะครับเรื่องกล่องนะครับ กล่องเศษอัญมณีนี่ผมบอกเลยนะครับหายากมากครับยากยากจริงๆยากกว่าดอกไม้ด้วยนะฮะไม่ใช่ว่ามันจะเกิดเกิดแล้วแบบว่าอ่าทุกแผนที่นะครับ แล้วมันจะเกิดตลอดไม่ใช่นะครับทุกคนมันสุ่มเกิดทุกแผนที่จริงนะครับ แต่มันเกิดยากมากนะฮะตรงนี้นะครับเป็นป้ายนะครับผมตามทางนะตอนนี้นะครับก็ กลตก็ห้ามอยู่นะครับว่าห้ามโฆษณาทรัพย์สินดิจิตอลนะฮะในที่สาธารณะนะครับผมก็เลยเอามาโฆษณาในเกมซะเลยนะครับผม <laughs> อ่าโอเคเดี๋ยวเราหากล่องกันสักนิดก่อนนะฮะ กล่องในป่านะครับไอ้สีเทาอาสีสีเก่าๆกล่องเก่าๆที่เราเคยอ่า drop กันก่อนหน้านี้นะครับก็ยังมีปกตินะ โอกาส drop ก็ ยังสูงเหมือนเดิมนะครับก็ยังเจอให้เห็นนะแต่ไอ้กล่องสีรุ้งนี่ผมบอกเลยครับไม่เจอ ผมหาไม่เจอจริงๆอ่ะดอกไม้โอ้โห และอย่างหนึ่งนะครับผมบอกอีกนิดนึงนะครับมันเอ้ยอะไรอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ โอ้ Easter egg เหรอ เนี่ยมันทำให้ผมสงสัยช่างเหอะโอเคนะครับกดอะไรไม่ได้อ่ะมันมีอีกเรื่องนึงที่ผมแบบ อืมรู้สึกว่ามันก็เป็นข้อดีแล้วอาจจะเป็นข้อเสียสำหรับอ่าผู้พัฒนาเกมก็ได้นะอ่าแต่ว่ามันเป็นข้อดีสำหรับเราแน่นอนคือการวาร์ปเนี่ยมันไวมากนะครับเห็นไหมครับผมจะเอาจากป่าให้ดูนะฮะ มันไวมาก อย่างเงี้ยมันทำให้เราอยากมีหลายๆ ไอ ดี อ่ะผมผมผมยอมเลยนะแบบมีสักยี่สิบ ไอ ดี อย่างเงี้ยแล้วก็อ่าล่าแต่ดอกไม้นะครับผมเพื่อจะเอาแต่ลูมิไม่ต้องตัดไม่ต้องตัดไม้ให้เสียเวลาอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เราพูดถึงในในกรณีที่เราอยากจะปั๊มเหรียญลูมิใช่ไหมเออนี่มาดูกันนะครับเวลาที่ผมเข้าไปครั้งแรกเนี่ยมันเหมือนกับสร้างเจ้าฟีดเนี่ยเห็นไหมช่องเนี้ย เห็นไหมครับเราสามารถเคลมของออกมาได้นะครับผมพอเรากดเคลมออกมาแล้วเนี่ย ของก็จะเข้าตัวเรานะครับผมและเราเข้าไปใหม่อีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็จะโหลดนานเหมือนเดิมทางที่ดีนะครับเก็บเอาไว้ก่อน ดองเอาไว้นะครับเปิดไว้อย่างเงี้ยแล้วเราเดี๋ยวค่อยเคลมทีเดียวนะครับมันจะไวมากเพราะเวลาเราเข้าเนี่ยมันจะไวนะฮะ และอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ดีมากเลยนะครับผม มันคือเรื่องนี้ แบบนึงนะครับของนะครับตรงนี้เราสามารถเก็บเกิน ได้ไปถึง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชิ้นแล้วนะครับทุกคน มันเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะอ่ะเดี๋ยวตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ป่าสนกันต่อเลยนะฮะมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะครับผม มาดูกันนะครับ ทุกอย่างอ่าทุกแมปนะครับมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนิดๆหน่อยๆนะครับผมป่าส่วนป่าสนนี่ผมรู้สึกว่าอาจจะเหมือนไม่เปลี่ยนอะไรมากนะเออ เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันนะครับ มาดูกันนะครับฮึบ อ่ายังเหมือนเดิมนะครับทุกคนมันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแมปนี้เหมือนจะ ไม่มีอะไรมากนะครับเดี๋ยวเราลงไปดูแมปเห็ดพิษกันดีกว่า ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะครับกดออกเลยนะฮะ โอเคไวมากแล้วโหสะดวกเห็นไหมครับเล่นกันแบบ หายใจแบบทั่วท้องขึ้นเยอะเลยนะเออไหลลื่นมากเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างกัน มาลงไปเลยครับ เร็วมากโอ้โหทันใจนะครับโอ้มีป้ายสวยงามนะผมชอบดีนะฮะ น่าจะเป็นแบบโลก multiverse แบบว่าให้มันครอบคลุมไปซะทุกอย่างเลยนะเออ จะแบบ บี เอ็น เค เหรียญ บี เอ็น เค ก็มาโฆษณาในแผน B ของ Morning Moon อะไรอย่างงี้เนาะแบบเอาแบบ <laughs> ให้มันเป็นโลกเดียวกันไปเลยนะเพลินเลยนะครับ มา แต่วิ่งนะระบบวิ่งนี่เขายังไม่แก้นะผมชอบมากเลยถ้าถ้าแก้การวิ่งไปนี่คือเซ็งเลยเนี่ย ยังวิ่งไวเหมือนเดิมนะครับ เอาให้หลุดฉากไปเลย แมปนี้นะครับก็มี หีบอัญมณีเศษอัญมณี drop เหมือนกันนะครับทุกคนเกิดทุกที่นะครับในเห็ดก็มีนะครับในเห็ดก็มีนะฮะ แต่ตอนนี้ผมยังไม่เจอนะครับเลยอยากจะทำให้ทุกคนดูมากเลยนะครับว่าผมจะได้อะไรผมอยากเปิดมากเลยเนี่ยใจจะขาดละ ศิลาจนจะหมดแล้วเนี่ย ดูกันนะครับ ตรงนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปไหมเห็นไหมครับทุกคนมีอะไรบ้างนะมันมีดาบนะครับผม นะมันคือดาบในตำนานนะ Excalibur นะครับผม ก็ใครดึงได้ก็จะได้เป็นกษัตริย์เห็ดนะฮะ <laughs> โอเค เข้าไปในนี้ก่อนนะครับผมไม่รู้ว่าอนาคตมันจะมีการ ทำเป็น quest อะไรหรือเปล่าไอ้ทำเป็นแบบเนื้อเรื่องอะไรหรือเปล่าเราก็ยังไม่รู้เนาะเออเดี๋ยวเราเข้ามาอย่างนี้ก่อน ในนี้ก็มีหีบเหมือนกันนะครับผมเห็นอ่ามีคนโพสต์อยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาล่ากันนะฮะถ้า map นี้ผมยังไม่เจออีกนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าออกเข้าออกเข้าออกตลอดเลยนะ map ป่า ป่าดอกไม้เดี๋ยวผมจะเข้าออกเข้าออกตลอดจนกว่าจะเจอนะ เพราะมันเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับผม เราก็ติดอยู่ตรงนี้แหละเออ เจออะไรไหม เจอมังคุดก็ได้อะ ผลไม้เก็บให้หมด เดี๋ยวผมจะต้องตุนผลไม้นะครับเพื่อเอาไปปั๊มไอดีละนะฮะไหนๆมันก็โหลดไวขนาดนี้แล้วนะครับ ผมก็จะล่าแต่ดอกไม้ละคราวนี้ ล่าดอกไม้ปั๊มอ่าคล้ายๆเหมือนกับเราเป็นการปั๊มเหรียญลูมิดีๆนั่นเองเลยนะ นะขอกินก่อน มาเปิดที่ เห็ดไซตามะซะหน่อย ไม่มี เอ้ย ไม่มีเลยเหรอ มันสุ่มนะครับ ไอ้กล่องเนี่ย ไอ้กล่อง ไอ้กล่องแร่อัญมณีเนี่ย ไม่มี ไม่มี ไม่เอานะ เดี๋ยวดูตรงนี้อีกทีหนึ่ง ถ้าไม่มีเดี๋ยวผมจะออกแล้วก็เดี๋ยว เข้าออกเข้าออกจนเจออ่ะ โอเค เก็บ พอละ ตรงนี้ไม่น่าจะมีแล้วนะครับ เดี๋ยวเช็คตรงนี้นิดนึง โอเค ไม่มี อ่ะ เดี๋ยวเราออกจากป่านี้เลย แล้วเดี๋ยวเราไปเข้าป่าดอกไม้แบบรัวๆเลยนะครับผม โอ้ย ฟ้าจะมืดแล้ว จะเจอไหม เห็นไหมครับทุกคน นี่ มันก็ดองไว้อยู่อย่างเงี้ยแหละครับ ถ้าเราไม่กดเคมนะ เราไม่กด unfreeze นะครับ มันก็ ยังอยู่ในนี้แหละนะฮะ และแถมเราเข้าฉากไวด้วยนะครับผม ไปเลย ลื่นปื๊ด เดี๋ยวเราไปดูกัน หายากนะครับ ผมเลยมองว่า เออ ราคา ราคาผมคิดว่ามันจะอยู่ อ่า ควรเอาไปขายที่เมกาแลนด์แล้วก็รอดีกว่านะครับ ดองไว้นะครับ อย่ารีบขายนะ ผมบอกเลย เพราะห้ารู ศูนย์จุดห้า ลูมินี่มันก็ไม่ใช่ว่าถูกๆนะ มันก็เกือบยี่สิบบาทนะครับทุกคน แร่ในอนาคตเนี่ย อืม ผมมองว่า มันจะมีราคานะ มันจะมีราคาแน่นะครับ ในการเอาไปคราฟทำอะไร เชื่อผม ผม ผมมั่นใจเลยนะครับ มันคือการบอกใบ้ดีๆอ่ะ เออ มัน มันเกี่ยวกับอาวุธในการทำอาวุธในอนาคตแน่นอนนะครับ เกี่ยวกับโปรเจกต์ใหม่ของเกี่ยวกับดันเจียนนะฮะ ผมมองว่ามองไปไกลแล้วตอนเนี้ย โอ้โห กล่องหายากมากทุกคน กล่องหายากมาก อ่ะ เดี๋ยวผมออกเข้าใหม่ เอาแบบรัวๆนะฮะ เอาจนศิลาหมดไปเลยนะครับผม ถ้าสามสิบศิลาไม่เจอนี่ก็เราจะได้รู้ไงครับว่า มันจะ มัน มัน มันคงจะมีราคาแน่ในอนาคตนะครับ กล่องเนี่ยเก็บไว้เลย เดี๋ยวเราค่อยไปดูในเมกาแลนด์กันนะครับ ว่าราคามันอยู่ที่เท่าไหร่ละ หายากมากครับ ศูนย์จุดห้า ลูมินะครับ มันก็ตีผมจะตีราคาไว้ประมาณ สิบเจ็ดสิบแปด บาทนะ ตอนนี้เนาะ หรือไม่ถึงเนี่ย อาตีสักสิบห้าถึงสิบแปด บาทแล้วกันนะครับทุกคน ประมาณนี้ แล้วถ้าเราได้กล่องแร่อัญมณีมาเนี่ย มันจะอยู่ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวเราค่อยมาเทียบราคากันนะครับ ว่ามันคุ้มไหม แต่ตอนนี้ผมดูแล้วล่ะ หายากมาก ไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันเผื่อมันซ่อน ตอนนี้ก็เพิ่งเปิดเนาะเราก็เลยยังไม่ทราบว่ามันมันมันฟิกพิกัดหรือเปล่านะครับเหมือนพวกดอกไม้นะฮะอะไรพวกนี้หรือเปล่านะครับ โอ้เคลียร์ตรงนี้ก่อนแล้วเอ็มมันมีข้อเสียไอ้เจ้าป้ายเนี่ยบางทีเดี๋ยวเขาต้องแก้ไขหน่อยนะมันเกะกะนะครับเวลาเราจะตีต้นไม้นี่มันตีไม่ได้นะฮะเห็นไหมครับ นะถ้าผู้พัฒนาดูอยู่ก็แก้ไขนิดนึงนะครับผมตีไม่ได้นะเผื่อดอกไม้มันอยู่แถวนี้ไง อ่ะออก นะครับดูกันต่อลุยเอาให้หมด เผาศิลา ดูฝั่งนี้ ติดอีก ไม่เจอ ไม่เจออย่างไม่เจอเลยจริงๆนะครับ โอ้อยากเปิดให้ทุกคนดูมากเลยอุตส่าห์เตรียมมาสองอัน นึกว่าจะเจอง่าย มันไม่ง่ายจริงๆนะครับ เออหรือมันอยู่หลังต้นไม้นะแต่ว่าไม่หรอกครับแต่ผมที่เห็นเนี่ยมีคนที่จะเจอในป่านี้มันจะอยู่บริเวณนี้เดี๋ยวผมจะให้ไปดู มันจะอยู่บริเวณนี้ อ่ะเดี๋ยวผมเคลียร์ก่อน นี่ผมรู้สึกจะอยู่บริเวณนี้นะครับ มันจะเป็นกล่องเล็กๆสีชมพูนะฮะ อ่ะเราเรามาเคลียร์ตรงนี้ก็ได้ ถ้าไม่เจอก็ข้าม หายากมาก ไม่เจอ ออก เข้าใหม่ เอาจนเจออ่ะเอาจนเจออ่ะ สักทีเถอะนะเหลือสี่ศิลาแล้วนะครับเกินไปนะครับถ้าหายากกว่านี้ก็เกินไป แล้วหลายคนก็บ่นนะพอไม่พกกุญแจนี่เจอจังเลยนะ แต่พกกุญแจมานี่คือไม่เจอนะครับอะไรกันครับ โอเคนะครับก็เดี๋ยวตัดมาตรงนี้เลยนะครับก็ตอนนี้ศิลาผมก็ได้หมดลงแล้วนะครับก็ไม่สามารถเจอนะครับผมได้เลยนะครับก็คิดเอาแล้วกันนะครับว่ามันหายากขนาดไหนนะก็ไม่เป็นไรครับไหนๆก็ไม่เจอแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันที่เมกาแลนด์นะฮะ นี่นะครับ อ่าเรามาดูราคากันนะครับผมตอนนี้ราคามันมั่วนะครับเราก็พยายามดูที่มันสมเหตุสมผลนะฮะผมก็มองว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณสี่สิบบาทหรือ หนึ่งจุดสอง ลูมิ นะครับผม หรือ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า ลูมินะฮะใครที่แบบอยากจะซื้อเก็บไว้มันผมก็ว่าเอาจริงๆนะตอนนี้ถ้าที่ผมเล่นมานะผมเริ่มจะสนใจในการที่จะดองไอ้เจ้ากล่องตรงนี้ละ เออมันหายากเกินไปอ่ะคือเราตั้งใจจะหาแต่มันหาไม่เจออ่ะ ไหนๆนะครับก็หาไม่เจอแล้วผมว่าผมจะซื้อมาเปิดเลยดีกว่านะครับผมมา มาดูกันนะครับที่เมกาแลนด์ก็มีราคาที่น่าสนใจอยู่โอเคครับผมขอขายเลยแล้วกันนะไอ้ขายผลไม้ซื้อ ต้องทำการเคลมก่อนนะครับผมถึงจะ ทำการซื้อขายแลกเปลี่ยนกับเจ้าเจ้า เอ็น พี ซี ตรงนี้ได้นะครับ เดี๋ยวรอก่อน ดูนะครับ มันหายากจริงนะทุกคนนะ อ่ะ ขาย ขายหน่อย ผมขายดอกไม้เลยแล้วกันนะครับ ขายหมดแหละ ตัดปัญหา โอเค เดี๋ยวผมจะไปซื้อ เศษอัญมณีนะ ผมมองว่าการซื้อกล่อง ในความคิดตอนนี้นะ ในอนาคตไม่รู้นะ ผมว่า <laughs> ถ้ามันขายต่ำกว่า สี่สิบ บาทนะ น่าสนใจมากเลย เพราะว่ากุญแจมันก็ เกือบเกือบยี่สิบแล้วใช่ไหม เออ ถ้าอย่างนี้ผมขอซื้อกล่องนี้ก่อนเลย ผมว่าเดี๋ยวราคาอาจจะขึ้นแน่เลย ซื้อก่อนนะครับ เรียบร้อยครับ ขายไปแล้ว โอ้โห ชีวิต มา เราต้อง refresh ใหม่อีกสักรอบ ครับ ของถูกไม่น่าจะเหลือให้ผมซื้อแล้วมั้งเนี่ย แป๊บๆเนี่ย เออ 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 อลูมิสิ โอเคมีนะครับ รีบซื้อเลยผม มาหนึ่งอันก่อน ไม่รีรอนะครับ ได้ไหม ทันไหม ทันไหม ทันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทำการเปิดให้ดูเลยแล้วกันนะครับ นะครับ ไหนๆก็ล่าไม่ได้ละ ซื้อเปิดแม่งเลยนะฮะ กุญแจไม่ได้ใช้เลย <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันตรงนี้นิดนึงก่อน มา โอกาส drop รายละเอียดของมันนะครับผม มันก็จะมี เอาง่าย มันคือเศษแร่อัญมณีทั้งหมดเลยนะ เศษอัญมณีทั้งหมดเลยนะครับผม ก็จะมีแบ่งตามลำดับนะครับ common นะฮะ rare epic legendary นะฮะ ได้สัก epic ขึ้นไปน่าจะคุ้มนะครับผม แต่อันอันพวกนี้ก็คุ้มแหละ ถ้าดองไว้ในอนาคตอะ โอเคนะ เดี๋ยวผมจะลุยเลยแล้วกันนะครับ มาเปิดกันนะครับ ลุ้นให้ได้ diamond นะครับผม มา เปิดเลยครับ กุญแจซื้อมาไม่ได้ใช้เสียใจนะฮะ มาดูกันนะครับ เฮ้ย epic ปะ ดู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 กันนะ epic ครับทุกคน โอ้โห โอกาส drop สองเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ผมทำได้นะครับผม โอเคนะครับ ผมว่าจะเก็บไว้นะครับผม แล้วมาดูกันนะ ถ้าเกิดผมขายเจ้าขาย ขายจะเท่าไหร่นะฮะ ไอ้เจ้าหน้าเลือดนี่นะฮะ มันจะคิดผมเท่าไหร่นะฮะ มันคือของ epic เลยนะคาย นายให้ราคาเราเท่าไหร่อ่ะ ศูนย์จุดเจ็ด ครับผม เออ นะฮะ อย่า อย่าไปขายนะครับ ขาดทุนนะครับผม เพราะว่ามันไม่ขาดทุนหรอก มันก็จะได้กำไรแค่นิดเดียวนะฮะ เราควรเก็บไว้นะทุกคน ควรเก็บไว้เป็นอย่างยิ่งนะครับ ในอนาคตเดี๋ยว อ่า คือถ้ามีคนต้องการสูงเนี่ย มันจะมีมูลค่ามากเลยนะครับผม ผมบอกเลยเก็บไว้เลยนะครับผม ผมก็ดีใจนะ ผมได้ของ epic มานะครับ ไหนๆก็เหนื่อยหาหาจนครบสามสิบศิลาแล้วไม่เจอก็โอเคนะถึงเป็นข่าวดี เดี๋ยวผมว่า ผมตัดสินใจแล้ว คุณจงกุญแจนี่คือผมจะไม่เอาแล้ว ผมว่าผม ไปจับกล่องราคาถูกแบบนี้มาเปิดดีกว่า เออ เก็บไว้ นะฮะ ก็คลิปนี้ไม่ใช่คลิปการชวนลงทุนใดๆนะครับ เป็นคลิปการสอนการเล่นเกมนะ เออ โอเคแล้วกันนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะ เกี่ยวกับเรื่องการอัปเดตนะครับ มีอะไรบ้าง ใน Morning Moon Village ล่าสุดเนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ นะฮะ ก็มีเรื่องเกี่ยวกับ ไม้นะครับ เก็บได้เกิน หนึ่งพัน แล้วนะครับ ไปถึง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับผมทุกอย่างนะฮะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เรื่องกล่อง เรื่องรายละเอียดการ drop ของต่างๆนะ แล้วก็เรื่องไก่หมุนก็คือลาโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ โอเคแล้วกันนะครับ คลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ